สวัสดีค่ะ พามาดูในสวน ถางได้หน่อยหนึ่ง ฝั่งนี้ ได้วันละสองต้นค่ะ ไปทำอย่างอื่น เมื่อวานนี้ฉีดปุ๋ย เดี๋ยววันนี้จะตักน้ำไปใส่ที่มันเหี่ยวๆก่อน เนี่ยค่ะ ในสวนกระท่อม กำลังเปิดน้ำหล่อ เปิดน้ำใส่บ่อกลางให้เต็ม แล้วก็คือเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำเยอะ อันไหนที่มันแห้งๆก็รด อย่างเงี้ยค่ะ เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นกปากห่างมากินปลาแล้ว นี่นกกระยาง นั่นนกปากห่างเห็นไหมคะ มีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เขามาหากินปลา ปลาตัวใหญ่เขาก็จับนี่ นกเต็มเลย นี่ น้ำเริ่มไหล ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ฉีดปุ๋ย เอาน้ำใส่โคลนแล้วก็ฉีดปุ๋ยบำรุงเขา เพื่อที่จะให้เขาแตกใบเหมือนจะเขาจะเป็นแบบเหมือนขาดสารอาหาร ใบเขาจะแบบว่าเป็นจุดๆ เป็นเหมือนเพี้ยลงอ่ะ ก็เลยต้องรีบเร่งให้เขาไอ้นี้ เนี่ยค่ะ เป็นเพี้ย มีเพี้ยลง ก็ฉีดไปเมื่อวาน เดี๋ยวอีกสักสี่ห้าวันจะฉีดอีกรอบ เขาบอกว่าสามถึงเจ็ดวัน ก็อีกสักสี่วัน ห้าวันประมาณนี้ฉีด เดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ตรงโน้นก่อน ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ